สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ หนึ่งกระหายหนึ่งหน่ายในวังวน วันนี้เป็นวันศุกร์ดิบ พิธาต้องทำขวัญนาคซะหน่อย สีสีสวัสดีมีชัยนะพ่อนาคเอ๋ย พรุ่งนี้แล้วสินะ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันมหาอัปรีที่เจ้าจะได้ละปลดเข้าโบสถ์รัฐสภา จงเปล่งวาจาให้ชัด อย่าทำเฉยไฉว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้น เจ้าจะยกเลิกหรือแก้ไข อย่าทำกรอกใบกลิ้งมา เอ่ย พ่อนาคพิธาเอ่ย พ่อนาคจงฟัง ประเทศไทยนั้นเจ้าจะแยกพระสุธาอีกทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์ เจ้าก็คิดหักยอดฉัตร สถาปนาเป็นสาธารณรัฐ จากไทยแผ่นดินของพระมหากษัตริย์ ไปเป็นแผ่นดินทาสตะวันตก ให้เขายกฐานทัพเข้ามาตั้ง ไม่ดี ไม่ดี มันอัปรีนะ พ่อนาคคนดีของส้มเอ่ย เจ้าอย่าทำเลย อย่าทำ อีกทั้งพระพุทธศาสนาหลักใจไทยชาติ เจ้าก็จะไม่ยอยก โอ้ย พ่อนาคพินอคคิโอเอ่ย เมื่อเจ้าเข้าโบสถ์หวังขอเสียงโหวตเป็นนายก แล้วจะได้อย่างไร เมื่อทั้งกายวาจาใจของเจ้า เฝ้าแต่คิดอสัตย์ เอ่ย พ่อนาคเอ๋ย ถึงป่านชะนี้แล้วพ่อนาคส้ม เจ้าช่างต่ำตมเสียนี่กระไร เจ้าจงเปลี่ยนคิดอัปรีคิดแต่สิ่งที่เป็นสีกับชาติศาสตร์กษัตริย์ บางทีดีนั้นจะดลจิตดลใจให้บรรดาสมาชิกรัฐสภา พาเดียงเสียงโหวตให้เจ้าเป็นนายกก็ได้ นะจ๊ะ นะจ๊ะ พ่อนาคพินอคคิโอเอ่ย เจ้าจงกลับใจกลับตัวคิดผิดคิดใหม่ ตำรวจไม่จับเป็นคนดีสีแก่ชาติ ไม่วิปริตคิดอุบาท แล้วชาติไทยจงเจริญ อีกทั้งก้าวหน้าก้าวไกล ก็จะนิราชเสนียดนิระจันไร ด้วยอานิสงส์อันประเสริฐ แม้นพ่อนาคถูกถีบตกสวรรค์ เจ้าพลันจะได้ไปเกิดเป็นดาว ณพ่อนาคเอ่ย เอาละ เป็นอันเสร็จพิธีทำขวัญสุกๆดิบๆ ก็ไม่ทราบว่าการทำขวัญครั้งนี้จะซึมซาบเปลี่ยนสามสำนึกพ่อนาคพินอคคิโอ สู่ความประเสริฐศรีได้ขึ้นนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ หรือไม่ แต่ฟังคลิปที่พ่อนาคกล่าวเป็นกถามุกเมื่อวานก็ยังหนักใจในมโนคติที่ฝังลึก พ่อนาคส้มบอกว่า วันนี้ชัดเจนว่าประเทศไทยอยู่ในการเมืองที่ไม่ปกติ อำนาจที่เป็นตัวแทนของประชาชนผ่านการเลือกตั้ง ถูกล้มล้างครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยการรัฐประหารนิติสงครามและการยุบพรรค ความไม่ปกตินี้เกิดจากรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งในวันนี้ยังคงอยู่กับเราอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ ทำพูดหล่อที่แท้พูดกล้วยกล้วยร่ำรวยโมหะมันก็จะเข้าตัว พิธาจะเข้าพิธีสยุมพรนายกพรุ่งนี้แล้วไหนตอบสิ โอกาสชีวิตว่าที่นายกรำรำไรไรนี่นะพิธาได้มาจากไหน จากรัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่คุณว่าไม่ปกติใช่ไหม ถ้าว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ปกติ พวกก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนรวมทั้งพิธาก็ไม่ปกติด้วย เพราะผู้ให้กำเนิดพวกคุณก็คือรัฐธรรมนูญที่ไม่ปกตินี่แหละ พิธาไม่ต่างบัวพันเต่าถุย แบบนี้ใครเขาจะเลือกให้เป็นนายกล่ะ ในเมื่อประเทศไทยไม่ใช่ประเทศต่ำใต้ดินตม ขืนขุดคนใต้ตมขึ้นมานั่งตังมันก็จะพาบ้านเมืองพังจมเลน ฟังชลน่านเพื่อไทยตอบนักข่าวที่ถามเมื่อวานว่าถึงวันนี้มีเสียงโหวตครบสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงหรือยัง ชลน่านบอกว่า ถามชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาก้าวไกลแล้วเขาบอกว่า อยู่บนพื้นฐานความพยายาม ที่จะประสานและหาเสียงสนับสนุนให้ได้มากที่สุดแต่ไม่ได้ระบุว่ามีจำนวนเท่าใด โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ในขณะที่พิธาก้าวไกลพยายามตะกายขึ้นเมื่อวาน สิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก คนเป็นนายกมาจนก้นเปื่อย พลเอกประยุทธ์ก็ประกาศลาโรงการเมือง ช็อกสังคมการบ้านการเมืองพองาม บรรดาเกจิต่างนำการอำลาไปถอดรหัสกันต่างๆนานา ถอดรหัสผมไม่รู้รู้แต่ว่าเลิกก็คือเลิก ถึงไม่เลิกเมื่อนายกคนใหม่มาคนเก่าก็ต้องลาโรงอยู่ดี ฉะนั้นรหัสนี้ไม่มีอะไรต้องถอด มีแต่ทิ้งไว้ให้ถวิลพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ อ่านข้อความประกาศวางมือทางการเมืองของนายกเอาแล้วกัน รหัสลับซ่อนตรงไหนใครเจอบอกด้วย พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรักและสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติทุกท่าน ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่พี่น้องประชาชนได้ให้การสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติและผม ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมา จนทำให้ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบเขตเลือกตั้งของเรา ได้รับเลือกตั้งเป็นจำนวน ยี่สิบสาม คน และเรายังได้รับการสนับสนุนในการเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติอีกถึง สี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยแปด เสียง จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มาใช้สิทธิ์ สามสิบแปดล้านห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบสี่ คน หรือร้อยละ สิบสองจุดห้าสอง สูงเป็นอันดับสามของประเทศ ทำให้เรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่ออีก สิบสาม คน รวมทั้งสิ้น สามสิบหก คน ซึ่งนับว่าเป็นจำนวนไม่น้อยสำหรับพรรคการเมืองที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นใหม่ การที่ผมตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินั้น เพราะผมต้องการร่วมสร้างพรรครวมไทยสร้างชาติ เพื่อให้เป็นพรรคการเมืองที่มีคุณภาพ มีอุดมการณ์ที่แข็งแกร่ง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเป็นหลักให้กับบ้านเมืองต่อไปในอนาคต ช่วงเวลาที่ผมได้ร่วมเดินทางกับพรรคไปพบปะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ผมได้รับฟังข้อคิดเห็นของสมาชิกพรรคและประชาชนที่ให้การสนับสนุนอย่างล้นหลาม ผมสัมผัสได้ถึงความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ และความเชื่อมั่นในตัวผมตลอดมา ผมรู้สึกซาบซึ้งอย่างยิ่ง และเป็นประสบการณ์ที่ผมจะไม่มีวันลืม ผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดีว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เก้า ปีเศษ ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ทำงานอย่างมุ่งมั่น ทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง เพื่อปกป้องรักษาชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเพื่อประโยชน์ของประชาชนอันเป็นที่รักยิ่ง และสิ่งเหล่านี้กำลังผลิดอกออกผลให้กับประเทศชาติโดยส่วนรวม ผมได้ใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวด ในการที่จะทำให้ประเทศชาติแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆด้าน มีเสถียรภาพ มีความสงบ และฟันฝ่าอุปสรรคทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนมีความสำเร็จก้าวหน้าเป็นรูปธรรมหลายๆด้าน อาทิ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ทั้งทางด้านคมนาคม ขนส่ง การสื่อสาร เครือข่ายอินเทอร์เน็ต สาธารณูปโภค การเร่งรัดการลงทุนจากต่างประเทศในพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆ การสนับสนุนการวิจัยพัฒนา การจัดหาที่ดินทำกิน การจัดระบบการบริหารจัดการน้ำ เพื่อให้มีน้ำใช้และบรรเทาการเกิดอุทกภัย การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัล ในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ทั้งการทำมาค้าขาย การใช้ชีวิตประจำวัน และการรับบริการจากภาครัฐ การต่อสู้กับการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า จนได้รับการยอมรับจากนานาชาติว่า เป็นหนึ่งในประเทศที่มีระบบการบริหารจัดการโรคอุบัติใหม่ที่ดีที่สุดในโลก การแก้ไขสิ่งที่เป็นปัญหาต่อการค้าการลงทุนมายาวนาน เช่น การค้ามนุษย์ การทำประมงผิดกฎหมาย การรักษามาตรฐานกิจการการบิน ตลอดจนการดูแลประชาชนอย่างเป็นระบบอย่างทั่วถึงด้วยความเป็นธรรมกับทุกกลุ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มประชาชนผู้เปราะบาง มีรายได้น้อย เด็ก คนชรา คนพิการเป็นต้น ซึ่งผมได้บริหารราชการแผ่นดินอย่างเต็มความสามารถ ระมัดระวังการใช้จ่ายงบประมาณ ซึ่งเป็นภาษีของพี่น้องประชาชน ให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย วินัยการเงินการคลังมาโดยตลอด เหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ได้ทำให้กับประเทศชาติและประชาชนตลอด เก้า ปีเศษที่ผ่านมา ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลต่อไปจะดำเนินการพัฒนาต่อไป จากนี้ไปผมขอประกาศวางมือทางการเมือง ด้วยการลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ และขอให้หัวหน้าพรรคกรรมการบริหารและสมาชิกพรรคได้ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองด้วยอุดมการณ์ที่แข็งแกร่ง ปกป้องรักษาสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และดูแลพี่น้องประชาชนชาวไทยต่อไป และขอให้พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจสนับสนุนการทำงานของพรรครวมไทยสร้างชาติต่อไปด้วย ขอขอบพระคุณครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โถ นึกว่ามีอะไร ก็แค่นายกประยุทธ์ท่านบอกว่า ผลงาน เก้า ปีที่ผ่านมา อมตะเลอค่า เกินกว่าจะมาหวังส้มหล่น คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ